โอ้ยในใจเนี่ยบ่อยากเตะปาก
บุ้ย
เตะติล่ะ
จังบ่ได้ใจกินยังอยู่
เตะติล่ะ
เออ
เรือนข้อยบ่ไกลเด้อ
มึงฮักมันอยู่บ่ก่อน มึงฮักบักเล็กอยู่บ่
เรือนข้อยบ่ไกลเด้อก่อน
หากูก็สั่งมันหลายกว่า
โอ
เรือนข้อยบ่ไกล
มันกวนตีนข่อย
้ยมันกวนตีนฮักมึงเป็นยังไงก็มันกวนตีนแนวไหนมึงคือว่าเอามันโลด เฮ้ยก่อน โอ้ จังไหนยังกล้าว่ากูมึง ฮะ แม่เลี้ยวข้างหน้ากันเหรอวะ
ไปแม่
ในใจเนี่ย ในใจเนี่ยบ่อยากขามกิน10รอบมาละ
เรือนข้อยบ่ไกลเด้อก่อนข้อยย่างเมือก็ได้เดะนี่
ในความคิดนี่บ่อยากซับไปตอนจับบนละเอียด
เออเฮ็ดหยังวะใส่ไหไว้
เฮ็ดปลาแดกก็กินบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาไปให้ปลากิน
เอามึงบ่สิโตมันสิ
สับเป็นตอน
จะบ่เห็นปลาดุกยังข่อย
เป็นจังได
เขาจะเอาเนี่ยลงพุ่มนี่ ไอ้ตอนนั้นขี้กระเดียนบ่
เออ
เลือดลงสวบกินมั้ยบ่เหลือข้าวเดียว
เปรียบว่ามันขี้กระเดือนล่ะเดี๋ยวนี้
ว่านี้มึงสิขับไปตอนให้บักเล็กเอาไปให้ปลากินสมบาทขึ้นมา มึงบ่สิโตมันซั่นบ่
กูสร้างมัน
หำ มันมึงจะเอาไว้ไสบาดนี้หำมัน
กวนตีนอะไร ซับใส่กัน
เอ้านึกว่ามึงจะเอาไว้
กูบ่จี้เฮ็ดเป็นชิ้นลวกบ่ได้หยำ
บ่
มึงบ่ได้ได้บ่หำมัน
บ่
เอ้ามึงอีหลีนี่บ่ก่อน
บ่
โอ้มันจริงไหมมันบอกจริงเด้
บอกง่ายๆมึงบ่ฮักกูปะกูเถาะมื้อแลงกูสิไปเอาเมียใหม่
กูสร้างมึงกวนตีนกู
เด็กอีก่อนมันกูบอกแล้วมันพูดออกมาเลยใจจริงเด้เด็ก
เว้าอีหลีนี่
เออมันบอกอีหลีเด้กูถามเลยว่า
สับ เหรอ
มึงเอารถมาให้พ่อมึงกูสิย่างลัดทุ่งเมือเรือน
เออ
ระวังเด้อนอนหลับมันสิสับเป็นตอน
กวนตีนกูได้ว่ะ
เออ ข้าบักเล็กตายกูว่าอีขอนขาหันศพเลยนี่กูสิเอาตำรวจมาจับมึงก่อนหมู่เลยนี่กูสิเป็นเจ้าของคดีให้บักเล็กเลย ถ้าบักเล็กยังคันว่าเลี้ยงมึงระวังนะเล็กเวลานอนเด็ก มึงใส่ส่งเวลาสั่นเลยเด็ก
สับเป็นตอนเป็นตอน
โหดได้แล้วอีขอน โอ้มันกวนตีนเลี้ยงกวนตีนทำไมวะ
กูเว้าความจริงอันนี้กูมีเมียน้อย เชื่อกูบ่
อือแฮงสั่งของเขาบาด อือ
สับเป็นตอน
มึงเห็นบ่กูเอามีดมาให้
อีเจ็บพวกเขา
ดวงเขาก็สิฟันกันตัวเอาดวงว่าเขา เอาไว้เพื่ออีขอนกันยังว่าเห็นอยู่ว่ามามันจังบ่หยาแนวมันเว้าแฮงโยนมีดมา
ไปต่อยบักหุ่ง
ไปเอาไปต่อยไว้สุกนั่นสองหน่วย กับหน่วยดิบหน่วยหนึ่งไปต่อยเอาไปนั่นเป็นแฟนนี่หันสู้เอาไปนั่น
โอ
นั่น้
ยเนาะกินกูก็บ่ได้กินน้ำยากกว่าต้อยนี่นะ
เอากับพ่อมึงแม่มึง
มากินอ่างนาควาย
กินก็จะหนีที่ลาวจะหนีไปอยู่นำผัวมึงที่ล่ะ
บ่ไหวอยู่นำเด้อ
บ่ไปแดกว่าหาควายของควาย
มันสิสับตอนข้อย
เงินตอน
กูถามแนวเล็กมาหามึงเมื่อคืนหรือมื้อเช้านี่
เมื่อคืน
มันนอนนะมึงเหรอวะมึงนี่เมื่อคืนนี่
ผมนอนเมื่อคืนตัวเนาะ
มันนอนนะมึงอยู่บ่เมื่อคืนนี่ถามดีๆ
โอ้ย
มึงคือบ่ตอบกู อีก่อน มันนอนนะมึงบ่เมื่อคืนนี่
เจ้า
ไป
ก็ไปถามมัน
เออเอานั่นล่ะขอเอา มึงนี่บ่ตอบความจริงอีนี่ ห่วย